ห้าถึงตั้ง
ให้ใครไปจีไปรับเหรอ
สมัครแต่ว่าเขารอเขาโอนตังค์มาให้อยู่เขาไม่ให้ตังค์จริง เห็นไหมคนนั้นนั้นนะ
สัมภาษณ์ไอ้นั่น
ไม่มี ที่เขาจะสมัครไอ้นั้นด้วยดอกแก้ว
ไม่ใช่วันก่อนยื่นไปแล้วลืมส่งรูป
โอ้ของพี่นาสมัครได้ยัง
สมัครแล้ว
สมัครแล้วเหลือแต่สัมภาษณ์เออ นี่เลยนะวิ่งไปสมัครมาแล้วกันเผื่อใครสมัครเพิ่ม
พี่กด
กับกับสั่งผ้ากับเสื้อกั๊ก
นานไหมเวลาสั่ง
ไม่นาน
อยู่นานเป็นเป็นคนนั้น หลายปีแล้ว
แต่สร้อยยันใส่กั๊กนั่นมันไม่มี
ทำไมอ่ะยิบเราเหรอ
เอาอันนี้อันนี้เอาแกะแกะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะท่านสุพจน์รอดเรืองนะคะท่านฝากความห่วงใยมาให้ครอบครัวนะคะก็เลยมอบอันนี้เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวก่อนนะคะค่ะ
นี่ทาง สภากาชาดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาตอนนี้ท่านท่านเป็นนายกด้วยเลยนะครับท่านเป็นนายกกาชาดแล้วก็มี เป็นมามอบให้เป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจครับ
ทุ่งอ่ะน้องนกทุ่ง
ถุงด้วยเลยไหมถุงเลย
เอาทุ่งเลย
ถุงเลยครับ
ด้วยก่อนหรอก ตุ๊กตา
ท่านเป็นผู้ว่าและเป็นนายกด้วยเลย
ท่านทั้งสอง
สองตำแหน่ง
ตำแหน่งค่ะ
ตุ๊กตา
เอาน้องเอา
เอาข้างบน
เออวางก่อนนะ เป็นกำลังใจกันก่อนกำลังใจให้กำลังใจ
ค่ะ
แกเลี้ยงอยู่กับมัน ใช่อยู่กับแกตลอดค่ะ
มีคนเลี้ยงไหม
ไม่มีจ้ะ
คนพ่อแม่คนเนี่ยไอ้ ไอ้มุกแต่ว่าคือแกก็ได้เลี้ยงปลายมือปลายตีนนะคะแบบนี้
แต่มีมีคนเลี้ยงประจำอยู่เลย
ก็เอา
มีคนเลี้ยงประจำอยู่แล้ว ช่วย
เลี้ยงคนเนี้ยเต็มที่
เออ
เพราะว่าเด็กเลย เอาแม่
เดี๋ยวมีสักยาก
ใช่ เป็นกำลังใจนะ น้องอยู่เป็นกำลังใจให้ครอบครัว
ค่ะ อยู่กับพ่อแล้วก็ย่านี่แหละค่ะ พ่อเขาก็ออกเรือพ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้วก็ ก็พ่อเขาก็ช่วยเหลืออยู่แต่ว่าก็คือ ใช่เป็นหลักอยู่กับย่าใช่ค่ะ
ไม่ ช่วงนี้ช่วงนี้น้องกลับมาอยู่กับพ่อ
อยู่กับ ค่ะ
อาแล้ว
ค่ะอาค่ะ
เยอะมาดิ
แต่อย่างมึง
ไม่เรียกแล้วนะ
อืม